พากันนั่งเฮ็ดหยังเนี่ย
ถ้าถ้าผู้บ่าวแหละ
โอ้นั่งเอาผู้บ่าวอีกเออ ค่อยกับผู้บ่าวได้เหรอ
ถ้าเจ้าแหละ
เออแม่นบ่ เจ้ามากินบ่อันนี้ ฮะ มากินบ่ ค่อยได้มักบ่ เอาค่อยเพิ่มอีกคนหนึ่งได้บ่ เอา เดี๋ยวลิ้นนะขอบใจเด้อ
โดยขอบใจ
บ๊ายบาย เมื่อกันเด้อขอบใจเด้อเอาเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนขึ้นไปเยี่ยมชมหมู่บ้านอาลองเนาะก็คือ ว่าหมู่บ้านอ่าที่ติดกับสายน้ำเซเนาะ อาศัยสายน้ำหล่อเลี้ยง อาชีพอ่าใช้วิธีทำมาหากินตามอ่าสายน้ำนี่เนาะขึ้นมาเพื่อจะดำรงชีวิตแล้วก็ การเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปอ่ารับชมบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นเอ่อ เป็นบ้านแนวใดอยู่กันจั่งใดเนาะยามแลงๆเนาะทุกคนเนาะไปไปติดตามรับชมนำกัน สบายดี เจ็บขาขวาบ่ เจ็บขาข้ามอยู่บ่ เท่าใด ไปกับสามพัน สิบพันได้บ่ <laughs> ฮะ บ่ได้โอ้ยลดให้นะ มีอยู่บ่สามพันนี่นะ <laughs> มีสิบพันเดี๋ยวนี้ <laughs> สิบห้าเนาะ โอ้สิบห้าเบิ่งก่อนเด้อ สิบห้านี่ก็พออยู่บ่ <laughs> เออพออยู่สิบห้า เอออ่ะ นี่ขอบใจเด้อ เอาไปเที่ยวลิ้นเด้อ ได้อยู่เนาะ <laughs> ผู้คนมานั่ง เอ่อร่วมตัวกันเนาะโอ้ร่วมกันยามมื้อแลงทุกคนนะ ไปทางใดเนี่ย สบายดี <laughs> โอ้ อ่ะตอนนี้บ่าวจันก็ขึ้นมาอยู่ที่ใจกลางบ้านแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือบ้านอาลองนั่นเองเนาะบ่าวจันก็ขึ้นมาก็เอ่อมีเอ่อการเก็บค่าผ่านทางเนาะก็เป็นการเอ่อช่วยเสริมเอ่อสร้างรายได้ให้กับ ชาวบ้านไปเนาะ ประมาณสามพันไปกลับเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่าวจันต่อรองมาได้สิบห้าพันเนาะก็ถือว่า อ่าเป็นการเพิ่มรายได้เพราะว่าเพิ่นสร้างก็ใช้เวลา ใช้คนจำนวนหลายว่าซั่นซะเวลาอาจจะบ่หลายแต่ใช้คนจำนวนหลายแล้วก็สร้างในทุกๆปีเนาะทุกคนเนาะเอา ไปติดตามรับชมบรรยากาศอ่า ภายในหมู่บ้านกันเลยทุกคนเลย โอ้นี่เพิ่นกำลัง ฟัดเข้าทุกคนฟัดเข้า
อยากถ่ายพี่เจ้ากัน
<laughs> ฟัดเข้า ฟัดเข้าเกลือหมูบ่เนี่ย
เออ
หรือเข้ากิน ก็เกลือหมูเกลือไก่
เกลือเกลือหมูเกลือไก่
เออ งามปานนี้ยังบ่อยากถ่าย ถ่ายแน่
บ่ บ่ขาย
<laughs> ถ่าย เอ้นี่ทุกคน ฟัดแล้วก็มีห้ำตกลงมานะก็เป็นอาหาร
นี่ห้องเชยาวกันเพียเพน
หมูหมูเห็ดเป็ดไก่ไปเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ยี่ไหนแก
ยามแลงจะเห็นผู้คนเนาะมาอยู่ในเฮือนในซ่านอยู่ใต้ตารางเฮือนตารางซ่านทุกคนหลายหลาย รับชมบรรยากาศไปน้ำกันบ่าวจันเข้าไปถามไทยกะ ถ้าว่าตัวใดมันบ่ชัดเจนก็ขออภัยนำเนาะเพราะว่าบ่าวจันก็ อ่าบ่ค่อยเข้าใจเรื่องภาษาท้องถิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เรียนรู้ไปนำกันเด้อ เอาเดี๋ยวบ่าวจันจะพาเที่ยวชมไปรอบๆบ้านนี่แหละเนาะ เอ่อ จังหวะใดที่บ่าวจันเข้าไป ถามไทยได้ก็บ่าวจันจะเข้าไปเนาะทุกคนเนาะก็ รับชมไปนำกัน ไปดิเฮ็ดหยัง คือบ่ไปเล่นน้ำเขา <laughs> เหลียวสวัสดีแม่เฮ็ดหยังเนี่ย เกลือหมู โอ้นี่เกลือหมู สองตัวนี่บ่
อืมของฉัน
เอ้นี่เนาะ ส้นเผายังนี่แม่ขออนุญาตถาม ส้นเผายังนี่ เขาเอิ้นผู้ไทยบ่ส้นเผาได ส้นเผามังกร
นี่จมไปถึงเขาจะหลักเลย
เออบอกอาจจะบ่เข้าใจเนาะทุกคนเนาะ
ยัง
โอ้นี่เฮือนซานเพิ่นเนาะ ใส่ละตารางเฮือนนี่มีฟืนหลายหลายนี่เนาะแสดงถึงความดุมั่นขยันเพียรแหละนี่ท่านผู้ชมอ่ะโอ้ นั่งซุ่มแซวกันยามมื้อแลงนะมาเข้าไปถามมึงเด้อสวัสดีไอ้
จ้าจ้าสบายดี
<laughs> เอ่อส้นส้นเผาอย่างนี้ไอ้ขอขออนุญาตถามหรือ
ชนเผ่ามังกร
มังกรเนาะเออเออเออ
จ้า
เออ ไอ้เพิ่นเนาะมีจักราคาเฮือนอยู่นี่หลายบ่ หลายแล้วเนาะ
ประมาณร้อยจักร้อยเท่าไรก็
โอ้บ้านใหญ่ได้นี่เนาะ
ร้อยเอ็ดร้อยช่องหลังคาประมาณนั้น
โอ้โดยโดยโดยโอเคขอบใจอ้ายขอบใจ
<laughs> จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
มาขอลิ้นนะเที่ยวส้ม
<laughs> ได้ได้
<laughs> โอ้ยามแรงนั่งลิ้นเนาะ สบายดี
สบายดี
พากันนั่งเฮ็ดหยังเนี่ย
นั่งท่าท่าผู้บ่าวแหละ
โอ้นั่งท่าผู้บ่าวอีกเออ ค่อยกับผู้บ่าวได้เหรอ
ท่าเจ้าแหละ
เออแม่นบ่ โอ้พากันนั่งท่าผู้บ่าวซะ
เออ
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
เออนี่ผู้นั่งเทิงอยู่มีนี่สบายดี
เจ้าเจ้า
เออยามมื้อแลงเนาะมาแต่ให้แต่สวนบ่
เออ
นั่งลิ้นเนาะ
มา
ปลูกมันบ่
บ่ชักให้
ซักให้เออซักให้นะทุกคนเนอะแล้วเราบ่ยังหลายบ่
ยัง
เออว่าสิไปซอยก็ค่ำแล้ว
โอ้ย ผู้บ่าวบ่ซอย บ่เลวแล้ว
โอ้ยมาค่ำแล้วซอยบ่ได้แล้ว
ท่าท่าผู้บ่าวแล้ว
เออ เอออ่าขอบใจเด้อ
เออ
เราไปอีกก่อน
ไม่รู้ก็ตกตาเลย
เออหมู่บ้านเพิ่นนี่เนาะทุกคนเนาะ มีแต่รอยยิ้มแล้วก็ มีแต่ความสุขได้นี่ได้ทุกคนเลยถามไทยก็เป็น friendly friendly นะทุกคนเนาะก็ให้ความสนใจให้ความร่วมมือเนาะถามไทยมันก็สบายดีเนาะ เฮือนแต่ละหลังส่วนหลายเฮือนเขาเจ้าจะอยู่ใกล้ๆกันติดๆกันเนาะ เป็นชนเผ่ามังมังกอนะทุกคนเนาะ มังกอบ่แน่ใจว่าบ่บ่จันออกเสียงถูกหรือบ่นะ อ่ะพาเที่ยวชม หมู่บ้านเพิ่นไปนำกันทุกคนเลย ถ้ามาแลงๆค่ำแลงๆจั่งซี้เนี่ยถือว่า จะได้เห็นกิจกรรมหรือว่าจะได้เห็นผู้คนในหมู่บ้านนี่หลายทุกคนเนี่ย เพราะว่า ถ้ามาช่วงเช้าหรือช่วงที่ว่า บ่ายๆเที่ยงๆนี่จะบ่เห็นเพราะว่าเขาเจ้าจะออกไปไร่ไปสวน เด็กน้อยหลายเด็กน้อยหลาย บ่จันเห็นเขาเจ้ากำลังตำแผ่นตำแพเนาะ
เอาจะกองใจจะเป้าใจ จะเป้าจะเป้า
สวัสดี สวัสดีแม่
อ้าวสบายดี
มาด
<laughs>
ิ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อ เฮ็ดหยังนี่ตำหยังนี่ตำสิ้นบ่
โอ้ อย่าเอาจ่ายเงินลาย <laughs> ตะจะไปได้ใจที่เหลือเงินไหน
ห่างกันไปเดียว
ฮะ ตำขายบ่นี่หรือตำไว้ใช้เอง
ข้างเอาไปตาเนี่ยเจ๊มาตาเนี่ยสกัดเบิบ
สกัดปุ๊บนั่นน่ะยาดากัด
จะนุ่งเอง
นุ่งเองเนาะเออแล้วค่อยบ่เว้าภาษาลาวบ่เข้าใจค่อย
น่ะน่ะไอ้ค่ายกับคนหนึ่ง
เอาตำลายก็ขายเนาะ
มันก็หลายเนี่ยเอาไปค่าย
เออ
ตะเอาละกัดเออเลย
แจ้งค่ะ
แจ้งบ่
แจ้ง
Aduh, ku keluar terkelar aduh.
โอ้ยาวเด้อนี่
<laughs>
เรือลำบักยาว
Ai, yo rak.
ผู้สาวบ่เนี่ย
เออชาวลูกเราแล้ว
ลูกลาวบ่
เออ
ลูกเจ้าบ่ไม่เท่าโอ้ <laughs> บ่แม่นเนาะเออลูกสาวบ่เนี่ย
อืมลูกสาว
เออได้ผัวแล้ว
ย่าง
ยัง เออถามกันชื่อยัง <laughs> ชื่อยัง เฮ้ยหัวยังถามเนี่ย
ได้
ยังเฮียนอยู่บ่
บ่บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียนละชื่อยังเนี่ย
ชื่อโท
โทง
โท
โทงเนาะเออสาวงามเลยนะโอ้ใครอยากเป็นเคยเนาะติดต่อมาเลยเนาะคะแนนเฮ็ดเวียกเก่งแล้วแม่นเพิ่นเอาแล้วแม่นบ่มักบ่คนเฮ็ดเวียกเก่ง
มัก
น่ามักเลยนะ <laughs> เออคอยก็เฮ็ดเวียกเก่งนะเอาบ่
ได้ขนมเนี่ยฮะ
บ่ฮู้ <laughs> ขอโทษนะบ่ฮู้บ่บ่เข้าใจภาษานั้นปานใดเด้อ <laughs> เออนี่ทางสาวเนาะสาวงามมันป่าเนาะ
เราว่าอยากกินขนม
อยากกินขนม
อืม
เออ
คนเฒ่าคนแก่อยากกินขนม
อยากกินขนมบ่
อืมเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คนเฒ่ากินขนมเนาะคนเฒ่าเด็กน้อยบ่กินขนมนะ <laughs> เอออยากกินขนมมาชัด อยู่ไสหานค้าโอ้ยคนแนมบ่เห็นหานเลยนี่ เอออยู่นี่เนาะ
นี่ทั้งลุ่มในหานขายขนม
เออนี่สาว เจ้าเด้บ่อยากกินบ่ขนม
อยากกินแล้วกันไอสิ
เอออยากกินแล้วกันอายซื้อเนาะโอ้เงินกับบ่หลายนี่เฮ็ดอะไรเนาะ <laughs> โอ้สาวงามมันป่ะไปพาค่อยไปย่างเลาะเล่นไปค่อยสิซื้อมากินไปบ่
นี่ เละฟัง
<laughs>
เละตังบอกว่า
เออนี่นี่เรียบร้อยเจอบ่อจัดจีบแล้วไป ทาง สาวสาวยังก็สาวสาวทง
สะโทง
สาวทงเนาะ บ้านอาล่องเนาะ
แม่น
โอ้จักปีละ
เจ็ดแปด
สิบเจ็ดสิบแปดปีโอ้มีผู้บ่าวแล้วบ่
บ่มี
แม่นบ่ตัวค่อยบ่จัก
บ่ได้ตัว
เอออย่าตัวค่อยได้ อยู่ไสหาน
นี่
เออผู้หานเนาะ ไปไปเบิ่งดู โอ้เงินบ่หลายนี่จักสิได้กินหยังเด้อ ขนมถุงหนึงก็เอาเนาะ <laughs> เออมามุมนี้ทุกคนเลย เงินซานบ้านซ่องหาเจ้าเนาะ โอ้ สาวงามบ้านป้าเฮาเนาะ สบายดี <laughs> มาลิน โอ้มีอย่างแน่นี่ฮานนี่นี่เป็น มีฮานเดียวนี่บ่หมดนี่หมดบ้านนี่
อยู่พุ่นก็มีฮะ
อยู่พุ่นก็มีเนาะเออนี่มีอย่างแน่อยู่นี่นะ
มีข้าวนมยังมีบ่มียัง
เออนี่มีขนม มีแต่ขนมนะ
มีแต่ข้าวนม
ขนม เออนี่ทุกคนนี่ขนมเนาะที่เพิ่นก็เอามาจากทางในเมืองเพิ่นเนาะ เอายัง เอายังเจ้าสิกินยัง ตัวใด
วันนี้
โอ้มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ได้ค่อยก็ได้ไปปลูกมันแทนเขาแล้ว
อ่า
<laughs> เงินบ่หลายเอาอันใด เอาจับเอาจับเอา โอ้ทางสาวงามเพิ่นเนาะเอาขนมมาอ้อยเอามาจัน <laughs> ขายได้ได้อันนี้นะ
อันหนึ่งช่องหนึ่งช่องช่องพัน
อันนี้อันใด
อ่า
สอง สี่ หก แปด สิบสิบสองสี่สิบหก สิบหกพัน อันนี้เด้เอาบ่
นั่นก็ช่องพัน
เจ้ามากินบ่อันนี้ ฮะ มากินบ่
แม่น
คอยได้มักบ่
เจ้าก็มักคือกัน
เท่าไหร่ก็มัก
หก แปดเก้า
ไม่เกี่ยวไหนเอ็มกวัดไหน
เอา เอาไว้นี่เอาซ้ำนี้เอาคอย คอยซื้อให้ซ้ำนี้นี่ นี่นะทุกคนเนาะ บ่าวจันซื้อตอนผู้สาวนะ เท่าไรนี่นับไหมนับไหม
สามพัน
เจ้าก็นับอยู่นะ ก็เดี๋ยวบ่นับเถอะดอกโอ้มีสิบพันหนึ่งสิบพันได้ปะ
ให้ผู้เช้านี่
ฮะ
ให้ผู้เช้ากิน
เออ ผู้สาวพามา บ่ซื้อขนมกับบ่พามาได้พามาซื้อขนมเลย
เช้าผู้เช้ามักกินขนม
ตัดฮะ
อ่ะ สองเอ็ดพันได้ละ บ่ต้องทอนพันหนึ่งเอาเลยขอบใจ โอ้ ไปเลาะต่อเฮานี่ได้ขนมละ
ไปทั่วบ้านนี่แหละ กินขนม
โอ้เด็กน้อยเต็มเลยนะท่านผู้ชมเนาะเขามาเห็นเห็นบ่าวจันถ่ายคลิปถ่ายกล้องเนาะไปพวกอ้อมไป อ้อมเมื่อเฮือนก็ได้จะได้จะได้แม่เจ้าหายค่อยแล้วนี่
บอกเขาได้ให้
ฮะแม่เจ้าบ่ฮะ
แม่น
เออมีมีลูกจะคนเจ้าอันแม่เจ้าฮะ มีเอื้อยบ่
มี
เจ้ามีเอื้อย
มีเอ้ยเอาคู่ละ
เออมีน้องบ่ น้องก็มีบ่
มี
จักคน
สี่
ผู้หญิงบ่ผู้ชาย
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
เอออยู่เฮือนนี่แหละ เอาค่อยเพิ่มอีกคนหนึ่งได้บ่
เอ้า
เอา ผู้สาวเฮาสาวบ้านป่าเฮานี่เนาะเอาบ่จันเพิ่มอีกแล้ว โอ้ถ้าค่อยขี้ค้านก็เอาบ่
โอ้
โอ้ขี้ค้านก็เอาอีก โอ้บ่ บ่กล้าเอาแล้วยันผู้บ่าวเจ้าแถวนี้เนาะสิ
มันบ่มี
บ่มีเนาะ <laughs> อุ้ยสาวงามบ้านป่าท่านผู้ชมเอ้ยบ่าวจัน มาก็ได้ลมนำ ติดบ่าวจันนี่ติดเล่าได้เหมือนเราติดบ่าวจันนะ <laughs> โอ้ผู้สาวหลายบ่อยู่บ้านนี่ มีหมู่บ่หมู่หลายบ่เจ้า
มี
เออ
น้องข้อยก็เป็นผู้สาวแล้วก็เขาไปอาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำเจ้าดิไปอาบเลยบ่
แม่น อาบแล้ว
โอ้เสียดายแท้ไปอาบน้ำ
แต่มาอาบน้ำ
เขาอาบคู่มือบ่ลงไปอาบน้ำคู่มือบ่
แม่น
อยู่เทิงนี้บ่มีน้ำบ่
มี
มีมีแต่อาบอยู่พุ่นคักกว่าเนาะ
แม่น
เอออาบอยู่พุ่นเย็นกว่าเพิ่นว่า พา พาทาง สาวโทงเพิ่นกลับไปส่งแม่เพิ่นก็ว่าย่านแม่เพิ่น ย่านแม่เพิ่นหายเนาะ แม่เพิ่นสิเอาเงินนำบ่าวจันได้ถ้าเอาไปดนเพิ่นว่า <laughs> เออนี่เนาะทุกคนเนาะก็เป็น อ่าความสุข เล็กๆน้อยๆเนาะที่บ่าวจันมีน้ำใจมอบให้เนาะแล้วก็ทางน้องสาวเพิ่นก็มี <laughs> น้ำใจมอบให้บ่าวจันคือกันก็คือพาบ่าวจันไป เที่ยวส้มหรือว่าไปซื้อเครื่องนะ พามาส่งเลยเด้อ พามาส่งแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอก
มาได้จี
<laughs>
ตายเรียนจัดเอง
นี่ เอ๊ะผุนหลานน้อยมาแล้วอ้ามากินขนมกินขนม <laughs>
จอเนอเพียงเนอ
เออ
เอาเอาได้มามา
ตัดหนึ่งใน ในอะไร นับในเลยมาตัวไหน ออนตีนี่ฮะ
นี่เกียร์พูนแช่เลย อาบน้ำ
อ้าวเรากินน้ำกัน
กินกินเลยกินเลยขอบใจขอบใจ
อ่าเป็นเราจ้าจ้าใน
ไหนแล้วเออ
นี่เราจ้า
เอาลูกมานำเลยแหละลูก
ฮะ มันแถมมาบ่ฮะ
ดอนดวนอะไรดอนด
อืม
เอาลูกนำละ
วนมาดอนดวน
โอ้
อะไร
ในโต๊ะในเอาแนมนำ
<laughs> ไปเลย <laughs>
ลูกหลาน
หลานน้องบ่หลาน
น้องนี่
น้อง
อันนี้ก็น้องนี่
น้อง นี่ก็น้องโอ
อืม
ใคร้ก็ยอลูใน
คนหนึ่งอันผู้ชาวสำคัญนั่นแหละ
ไปใส่ละ
ไปอาบน้ำ
เข้าไปอาบน้ำมัน
ไปอาบน้ำละ
อืมผู้น้องน่ะ
เออผู้เอ่ยเดี๋ยวอาบแล้วนะนะ
อืมผู้เอื่อยมันอาบแล้ว แต่เล็กที่กระในจักเลย
เอา เดี๋ยวจ้าเนี่ยลวดนะ
อืม อ่ะเดี๋ยวไอ้ไปก่อนกลับก่อน
เลย
ขอบใจเด้อ
ตกใจเด้อ
ใจเด้อสาวผู้งามเอ้ย
เลย
มักลูกคอยนี่
ฮะ
คอยมักลูกคอยดิ
คอยมักลูกคอย
<laughs> แบบไหนวะ <laughs> คอยมักลูกคอยเออกะมาร์กเนาะ
ไปลูกมักลูกห่าบ่
แก้วได้กินละแก้วเปรี้ย กระกาย กาย
อ่ะเดี๋ยวลาน้องก็บ่าวจันจะ
ไปอ่านได้ยัย
ออกไปแล้วเนาะก็ขอบใจน้องที่พาบ่าวจัน ไปเที่ยวเล่นนะขอบใจเด้อ
ไปรุ่นนี้
โดยขอบใจเด้อ
บ๊ายบาย
ไปไปเปรียด
เมื่อก็เด้อขอบใจเด้อแม่เด้อเดี๋ยวมาเธอหน้าจะมา
ไม่จ้ะ
หาอีกซื้อขนมมาต้อนอีกเด้อ ขอบใจขอบใจ เอาทุกคนเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า อ่าถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่บ่าวจันได้พาทุกคนมาอ่าเที่ยวชมหมู่บ้าน อ่าอาลองเนาะทุกคนเนาะบ่าวจันก็ขึ้นไป อ่าหมู่บ้านเพื่อนแล้วก็ได้เลาะเที่ยวชมเนาะคลิปก็บ่ได้ ยาวบ่ได้หยังหลายแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงค่ำแล้วบ่าวจันมานี่ก็ค่ำแล้วทุกคนเลย ก็ได้ไป เอ่อขึ้นไปเยี่ยมชมหมู่บ้านเพื่อนเนาะเป็นชนเผ่ามังกอเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ได้ไปพบกับสาวงามเนาะสาวธงสาวธงบ้านอาลองเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่า เพิ่นก็ใจดีพาบ่าวจันย่างเลาะลิ้นเนาะเลาะลิ้นไปเบิ่ง บ้านหมู่บ้านแล้วก็พาไปซื้อขนมนะบ่าวจันก็ซื้อขนมเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆตอบแทนเพิ่นนั่นล่ะก็ มีโอกาสมาเทื่อหน้า อ่า ก็สิ มีโอกาสมาก็สิมาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกแล้วก็ หาขนมมาต้อนมาอีกเลยเนาะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านอาล่อง ชนเผ่ามังกอมี อ่าหลังคาเฮือนประมาณร้อยปลายหลังคาเฮือนทุกคนเลยที่บ่าวจันพาทุกคนมารับชม เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของบ่าวจันเนี่ยนะขอเติบโตในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกคน ขอขอบใจที่ติดตามรับชมกันแล้วกันเนาะขอขอบใจ